ตอนนี้นะคะเราก็เดินออกจาก tourist center ที่โตเกียวแล้วค่ะ เรากำลังจะไปทานซูชิสายพานนะคะ ที่เขาแนะนำเรามาค่ะ อันนี้นะคะคืออูนิสองร้อยถูกมากอะ ขมนิดๆแต่ว่าอร่อย ปลาไหลอันนี้นะคะสองร้อยห้าสิบเท่านั้น อืม อร่อยอ่ะ รสชาติดีชิ้นใหญ่ซุปปูจ้า ปูใหญ่ด้วย อืม หกร้อยเยนค่ะ fatty tuna อร่อยเลยอ่ะ ละลายในปากเลยอ่ะ ไม่ทันได้เคี้ยวเลยอ่ะ หกร้อยเยน ลองชิมกันนะครับ อืม ไม่ต้องใส่ซอสนะคะ มันจะมีความเค็มอยู่แล้ว
อันนี้เป็ดก็มีครับ รู้สึกว่าใส่มายองเนสเยอะไปหน่อย
เป็นไงบ้าง น่ากินไหม
สุดๆอ่ะ
กุ้งหวานค่ะ แต่ถามว่าถึงขั้นเป็นเมนู recommend ไหมอ่ะ ไม่ เพราะว่ากุ้งซูชิร้อยเยนนะคะ มันก็มีแบบนี้ แต่ที่แนะนำมากๆก็คือเซตที่มี fatty tuna ทูน่าทูน่าสามชิ้น แล้วก็ไข่หวาน อร่อยมาก ส่วนหอยเม่นเนี่ยมันจะขมนิดนึงก็ไม่ต้องสั่งก็ได้ ไม่ได้อร่อยทุกเมนูนะ อร่อยเป็นบางเมนู เรากำลังจะมากินปลาไหลเจ้าดังของอูเอโนะนะคะ นี่เลยค่ะ เพื่อนๆคะไม่แพงเลย หนึ่งพัน เยน น้ำซุปก็หนึ่งร้อยห้าสิบ มีแบบเล็กด้วย ห้าร้อย เยน แล้วเครื่องเคียงเนี่ยก็สั่งได้เลยแค่ร้อยเยนเท่านั้นเอง อันนี้นะคะจะราคา หนึ่งพัน เยนนะคะ อืม อันนี้ก็สมราคาเลย อร่อยมาก ไม่แพงด้วย ปลาไหลมันนิ่มมากค่ะ แล้วก็มีความจุยซี่ด้วยค่ะ ลองจานนี้บ้าง ดูมันยำยำน้อยกว่าไหม ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะ แพรว่าตรงหางมันน่าจะเป็นส่วนที่อร่อยที่สุดใช่ไหม จานนี้น่าจะเหมือนแห้งกว่าจานนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าคิดไปเองหรือเปล่า แต่ว่าจานนี้แห้งกว่าจานนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าแพรจะสั่งนะคะ แพรก็จะสั่งพันเยนอันนี้ค่ะ แต่ก็อร่อยเหมือนกันอะดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กลับมาที่โตเกียวแล้วค่ะเพื่อนๆ ที่แรกที่เรามานะคะ ก็คือที่ชิบูย่าค่ะ เพราะว่าเป็นแหล่งที่เหมาะสำหรับการช้อปปิ้งมากค่ะ เรามากินซ้ำร้านซูชิมิโดริค่ะ เป็นรอบที่สามในชีวิตแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็น take home นะคะ ถ้าเกิดว่าเขามีอยู่แล้วก็คือจะแบบได้เร็ว แต่ถ้าเขาแบบไม่ได้ทำไว้ก็จะได้ช้าหน่อย มาแล้วมาแล้ว
はい、お待たせしました。
นี่คือมันปูที่มากับเซตจะเป็นจานเล็ก แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสั่งแยกก็จะใหญ่กว่านี้เยอะมาก กลิ่นปูแบบแรงมาก มีเนื้อด้วย กุ้งแบบนี้นี่อร่อยนักเลยค่ะเพื่อนๆ กำลังปั้นซูชิให้เราอยู่นะคะเพื่อนๆ อาริกาโต นี่ได้แล้วของน้องแพรว น่าทานมาก ๆ เลย เซตนี้นะคะก็จะมี fatty แซลมอน ซึ่ง fat มากปลาฮามาจิปลาหมึกสุดน่ารักสองอัน กุ้งตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ มีไข่หวานสองชิ้นนะคะ มีไข่แซลมอน อุนิสุดโปรดเลยค่ะ ปูค่ะ California roll tuna ค่ะ แล้วก็ปลาไหลยาวมากดู
สลับด้านกัน
เนี่ยดูดิยาวปะเฮ้ยได้เวลากินแล้วกินกันเลยดีกว่า คำนี้จะเป็นคำแรกที่แพรวจะทานนะคะ อืม เป็น fatty แซลมอนที่อร่อยที่สุดละลายในปากเลย อร่อยกว่าตอนไปกินที่ซัมไมปูสดๆเลยค่ะมือสั่นแล้วนะมือสั่นแล้วนะ เนื้อมันนิ่มเหมือนสำลีเลยอะแต่ว่ามันไม่ได้หวานแบบเท่าที่เราคิด แต่ก็ถือว่าอร่อยนะ
これじゃあ空いてる器に下げて。
โอ้พรีเมียมอูนิ อืม หวานร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีความขมเลย แซลมอนอันนี้ของพี่ติงนะคะ
อันนี้ปูเซตอีกแล้วนะครับ เอ้
อุ้ย
ย
อันนี้ใหญ่โคตรนี้เราลงมา อันนี้น่ากินมาก
ครับ
หอมมันหวานอร่อย ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ชิบูย่าวันโอไนค่ะ สังเกตว่าแต่งตัวไม่สวย คือความจงใจนะคะ เพราะว่าเราตั้งใจจะมาเปลี่ยนโฉมในตึกนี้ค่ะ คอลเลคชันเซเลอร์มูนค่ะ ตรงนี้ข้างในแบบเป็นเซเลอร์มูน มาดูราคากันดีกว่าว่าเท่าไหร่ สองหมื่นแปดพัน เยนค่ะ นี่คือเหตุผลที่ฉันไม่กล้าซื้อของที่นี่เลย ต้องทำงานหนักขนาดไหนถึงจะซื้อกระเป๋า เก้าพัน นั้นได้ ต้องดูชั้นใต้ดินระดับเรา ต้องชั้นใต้ดินเท่านั้น ตอนนี้นะคะก็อยู่หน้าร้านรองเท้าแล้ว Underground นั่นแหละค่ะ ที่จะเป็นราคาของเราอย่างแท้จริงนะคะ ที่นี่นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพัน เยนนะคะ จนถึง สองพันเก้าร้อย เยนค่ะ number one ของที่นี่นะคะ น่ารักน่ารัก มีสีขาว สีดำ สีครีมนะคะ อันนี้ใหญ่มาก เก้าร้อย เองอะเพื่อนๆคะ ตรงนี้น่ารักมาก ทุกอย่างเป็นสีชมพูโหยดูญี่ปุ่น ญี่ปุ่น รู้จักมัสเมโล่แบบนี้ใช่ไหม ที่นี่มีขายเป็นแบบครีม นี่ เอาไว้ทาขนมปัง เพื่อนๆ คือเราจะลองชิมก่อน
ไปไหม
ครีมขนมเบื้อง
ดูบา
อร่อยอะอร่อยจริงๆ นี่ค่ะเจอแล้ว เป็นแบรนด์ของนาโอมินะคะ เป็นสาวอ้วนที่ดังมากในญี่ปุ่น แล้วเขาก็ทำแบรนด์ plus size ค่ะ อันนี้คือชุดแรกนะคะ ก็คือเป็นเสื้อสีเหลือง แล้วก็กระโปรงได้ไหม
ได้อยู่นะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Hit Tourist Information ใช่ไหมคะโอ้ยใช่ คนไทย เหมือนคนญี่ปุ่นที่สุดในโลก นี่นะคะ มาขอข้อมูลที่ตรงนี้ได้คุยกันรู้เรื่องแน่นอนค่ะ ฮาราจูกุค่ะ บัตรเบ่งสามวันของเรา เพื่อนๆแล้วนะคะ แพลก็ได้ makeover ในสไตล์ฮาราจูกุแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไปจ่ายตังค์ก่อน โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านเคฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหาอะไรกินที่ตรงนี้ค่ะ ร้านเนี้ยเป็นร้านที่แบบกินมาตั้งแต่สมัยสมัยเก่าอะรุ่นคุณแม่ สตรอเบอรี่ชุ่มฉ่ำมาก กำลังดีค่ะ ไอติมมันจะเป็นนมนมครีมก็อร่อย สตรอเบอรี่ก็อร่อย เราจะกัดไปอย่างนี้จะได้ได้ทั้งหมดนะคะ หนึ่งสองสาม ไอติมชาเขียวมันจะไม่ได้เข้มข้น แต่ว่ามันจะเป็นนมนมวิปปิ้งครีมหวานอร่อยค่ะ สตรอเบอรี่ก็ฉ่ำๆอ่ะอันนี้นะคะ เป็นร้านของคาบี้ค่ะ ใช้มันฝรั่งแท้ทอดให้เราทานเลยนะคะ ได้มาแล้วชิมเลย
อ่า
กรอบๆหวานๆอร่อยดีคือมันจะมีผงเป็นช็อกโกแลตแล้วก็มีเป็นช็อกโกแลตโรยด้วยค่ะ นอกจากจะเป็นเครปทั่วๆไปแล้วยังมีเครปหน้าบวมแบบนี้ด้วยนะคะ หน้ามันหรือว่าไส้มันเนี่ยจะอยู่ข้างบนหมดเลยค่ะ ใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ มันจะมีพิเศษก็อย่างที่บอกค่ะ ว่าจะมีหน้าใหญ่ ๆ แบบนี้ให้ด้วยค่ะ อืม สุดๆ สู้ได้มากๆโหวตให้อันนี้เป็นที่หนึ่งค่ะ
มีบราวนี่ด้วยเหรอ
ใช่ มีไอติมด้วยนะคะ อยู่ข้างใน recommend เลยค่ะร้านนี้ เรากำลังจะไปที่พิพิธภัณฑ์ฟูจิโกะเอฟูจิโอค่ะ ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์โดเรมอนนะคะ ที่หลาย ๆ คนรู้จักนั่นเองค่ะ จะมาหมุนกาชาปองกันนะคะ ซึ่งหมดนี่นะคะก็คือจะไม่ค่อยหลอกลวงเท่าไหร่ อุ้ย อันนี้ โอเคเลยอ่ะ ว้าว เป็นตัวแทนของอาจารย์เลยแหละ ตอนนี้นะคะเราก็มาถ่ายรูปนะคะ นี่อันนี้เป็นปากกาเอาไว้แต่งรูปนะคะ
โอ้
นี่น่ารักมาก ขายแบบกินได้เลย ตรงที่ต่อแถวตรงนั้นน่ะเป็นแบบเหมือนไว้ซื้อฝาก อันนี้คือกินได้เลยอ๋อซื้ออย่างบ้าคลั่งร้อนมือสุดๆ ว้าว นี่คือทั้งหมดของเรานะคะ กาแฟ อันนี้เป็นแพ็กเกจของโดเรมอนชีสเค้กนะคะ ขนมปังเมลอนที่โดเรมี่ชอบค่ะ โดรายากิของโดราเอมอน ขนมปังมันหวาน ชิ้นแรกที่เราจะชิมกันก็คือโดรายากิค่ะ โดราเอมอนนะ
โหไส้เยอะมาก
อ่า ว้าว อืม แป้งมันจะนิ่มๆนะคะ ไส้มันจะหวานๆ แป้งจะไม่ได้หวานมาก กินไปแล้วมันไม่แห้งคออะโดเรมอนชีสเค้กค่ะ กระดาษห่อน่ารักมาก ว้าว
โห
อื มน่าทานมาก อืม อันนี้อร่อยเทพ เปรี้ยวนิดๆ หวานหน่อยๆ มันละมุนลิ้น อร่อยมาก แล้วแถมชีสเยอะ ขนมปังนิดเดียวเอง ขนมปังมันเผา อู้ อุ๊ยเย็นแบบน้ำแข็งเกาะเลยว่ะ
แข็งมาก
อืมอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 เนื้อแน่นครับ
มันคือมันเผา คือตรงเนี้ยมันเผาทั้งหมดเลย หมดเนี้ย
อืม
คือมันเผา นอกนั้นแป้งบางแค่นี้เอง
อืม
แป้งบางมาก อันนี้คือขนมปังที่โดเรมี่ชอบมากนะคะ
เฮ้ยรู้สึกว่าอันเนี้ยคุ้มมาก เพราะมันใหญ่เห็นคนอื่นเขากินนะมันก็คือขนมปังใบเตย
จริงอ่ะ
เออมันหอมใบเตยอย่างเด่นชัดเลย มันไม่ค่อยแนะนำนะยกเว้นแบบหิวมากๆตะกะตะกามก็เอาเลยหรือง่ายๆว่าพูดไม่เพราะว่าแดกเอาอิ่ม
จะพาไปดูตอนที่ใจแอนหล่อมากๆค่ะ เป็นตอนแรกคือจะเป็นน้ำพุก่อน แล้วก็ต้องค่อยๆโยก
มันยกอันนี้ขึ้นมาใช่ไหม
อืม ลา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 โอ้โห
โอ้โห
หล่อมากครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆรอกันกี่นาที แต่ว่าวันนี้ pilot ของเรา ร้อยยี่สิบ นาทีค่ะ สนุกมากๆ อันนี้คือ recommend มากๆ อลังการงานสร้างสุดๆ
เออคุ้มค่านะอันเนี้ย
ใช่ เป็นบุญและได้กินในครั้งนี้ ใจจะละลายค่ะ